สวัสดีค่ะ ผู้เข้าร่วมไป summer camp กับบ้านภาษาหวางหมิงทุกท่านนะคะ topic วันนี้ค่ะ เราจะมาบอกว่าอุปกรณ์อะไรนะคะที่ต้องเตรียมตัวก่อนเดินทางไปต่างประเทศค่ะ สิ่งแรกนะคะที่เราจะต้องเตรียมไปค่ะ นั่นก็คือเอกสารสำคัญของเราค่ะ อย่างแรกเลยนะคะ จะเป็นพาสปอร์ตนะคะ แล้วก็บัตรประชาชนนะคะ แล้วก็วีซ่านะคะ เราจะต้องเตรียมตัวไป อันนี้เป็นเรื่องของเอกสารสำคัญค่ะ ข้อที่2นะคะก็คือยาประจำตัวค่ะ ปวดหัวตัวร้อนเป็นไข้ หรือว่าถ้าใครมีโรคประจำตัวนะคะ ให้ติดยาไปด้วยนะคะ ข้อที่ 3 คือเครื่องแต่งกายค่ะ เครื่องแต่งกายนะคะ เราดูที่อุณหภูมิค่ะ และตัวเราเป็นหลักนะ บางคนขี้หนาวนะคะ สามารถพกลองจอนไปนะคะ หรือเสื้อผ้าที่เป็น Heattech แล้วก็เสื้อกันลมนะคะ รวมถึงหมวกด้วยนะคะ เพราะว่าที่นู่นนะคะ ตอนนี้อากาศค่อนข้างจะอยู่มีความแตกต่างกันนะคะ ตั้งแต่ 5 องศาถึง 21 องศาเลยนะคะ ตอนเช้าเนี่ยจะหนาวนะคะ แล้วก็ส่วนตอนเย็นเนี่ยก็จะหนาวอีกเหมือนกัน แต่ตอนกลางวันจะร้อนนะคะ ไปต่อค่ะ ข้อที่ 4 นะคะ เป็นอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ค่ะ สายชาร์จ หัวแปลง แปลงไฟนะคะ แล้วก็สายปลั๊กพ่วงนะคะ เราควรที่จะต้องเตรียมไปนะคะ ต่อมาค่ะ ข้อที่ 5 ของใช้ส่วนตัว ของใช้ส่วนตัวบางอย่างนะคะ เช่นสบู่ยาสีฟัน ถ้าเรามียี่ห้อใช้ประจำพกไปได้เลยค่ะ แต่ว่าถ้าในกรณีขาดเหลือเพิ่มเติมยังไงที่ซูเปอร์มาร์เก็ตของมหาวิทยาลัยมีค่ะ สุดท้ายนะคะเป็นของเรื่องของเบ็ดเตล็ดค่ะ อะไรที่เป็นประจำตัวหรือของเล็กๆ น้อยๆ ที่เราจำเป็นที่จะต้องใช้อย่าลืมพกไปนะคะ ลองดูค่ะ แต่ถ้าใครไม่แน่ใจเรื่องของเครื่องแต่งกาย หรือของใช้ต่างๆนะคะ สามารถถามเราซื้อได้เลยค่ะ